โดนแล้วเป็นไง เข้าลอง นี่ แต้มแรกนะฮะ มาแล้วกระสูบจุดนะครับ นี่นะ หมายน้ำไหลคลองธรรมชาตินะครับ นี่นะไมโครสปูลตัวเล็กๆนะ งานเหยื่อเบานะครับงานเล็ก ชุดเล็กนะชุดนี้โอเคสวยงามนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย